สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ สวยเก่าเดิมๆสมบูรณ์ค่ะ ขนาดพกพาสะดวก ยาวเฉพาะใบ 6 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ค่ะ ดูใบมีดข้างในกันนะคะ ด้ามและฝัก สวยเก่าสมบูรณ์ค่ะ เหล็กสวยนะคะ เหล็กสมัยเก่า สนิมไม่ค่อยกิน ตอกลายน่องสิงห์ ด้ามจะมีรอยแตกร้าวของไม้นะคะ ตามกาลเวลา ใบมีดสวยค่ะ เหล็กสมัยเก่าสวยงาม สนิมกินน้อยมาก สวยเก่าเดิมๆขนาดพกพานะคะ กลั่นแน่นนะคะ จานตรงกลั่นแน่น สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ 092 662 9665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ขนาดพกพาค่ะ ยาวเฉพาะใบ 6 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วนะคะ ขนาดพกพาสะดวก ตอกลายน่องสิงห์ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ใบมีดสวยมากค่ะ ใบมีดสมัยเก่า เหล็กดี สนิมกินน้อยมากค่ะ สวยเก่าสมบูรณ์ ขนาดพกพาสะดวก สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิมปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานที่ทำ เดินทางไปไหนใกล้ไกลให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ รุจิกาญจน์ เครื่องรางหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ